ไปดูเรื่องของการป้องกันแรงงานข้ามชาตินะคะที่มีการลักลอบเข้ามาตามแนวชายแดนที่ผ่านทางช่องทางธรรมชาติกันบ้างค่ะโดยที่รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดนะคะท่านได้มีการลงพื้นที่ไปตรวจเยี่ยมเจ้าหน้าที่ตำรวจพร้อมกับได้มอบนโยบายในการป้องกันแรงงานต่างด้าวหลบหนีเข้าเมืองนะคะผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่สภ.สังขละบุรีค่ะพลตำรวจตรีวัฒนายี่จีนรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดพร้อมด้วยพันตำรวจเอกพงศกรอุปพงศ์รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรีและคณะได้เดินทางมาที่สภ.สังขละบุรีนะคะก่อนที่จะเดินทางขึ้นไปยังห้องประชุมของสภ.สังขละบุรีค่ะเพื่อประชุมร่วมกับฝ่ายปกครองทหารตม.ศุลกากรแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในเรื่องของการป้องกันปัญหาอาชญากรรมตามแนวชายแดนโดยเฉพาะปัญหาแรงงานต่างด้าวที่ลักลอบเข้าเมืองโดยใช้ช่องทางธรรมชาติซึ่งในพื้นที่อำเภอสังขละบุรีก็พบว่ามีแรงงานนะคะที่พยายามหลบเลี่ยงการจับกุมของเจ้าหน้าที่อยู่ค่ะ โดยที่การประชุมในครั้งนี้เนี่ยประเด็นสำคัญนะคะก็คือเป็นข้อกังวลของทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติค่ะที่ท่านได้เน้นย้ำให้ข้าราชการตำรวจที่ปฏิบัติงานในพื้นที่ชายแดนให้ดำเนินการป้องกันร่วมกับฝ่ายทหารและปกครองเพื่อร่วมมือกันสกัดในทุกช่องทางต่อจากนั้นจึงได้เดินทางต่อไปยังจุดผ่อนปรนชั่วคราวด่านเจดีย์สามองค์ที่อำเภอสังขละบุรีนะคะซึ่งบริเวณนี้เนี่ยอยู่ติดกับบ้านพญาตองซูประเทศเมียนมาค่ะเพื่อที่จะไปติดตามถึงสถานการณ์ชายแดนเบื้องต้นตอนนี้ได้รับรายงานนะคะว่าขณะนี้เนี่ยสถานการณ์ในพื้นที่ยังปกติอยู่ก่อนที่จะเดินทางไปตรวจการทำงานและมอบขวัญกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจตชด.ฝ่ายปกครองที่ปฏิบัติหน้าที่บริเวณจุดตรวจความมั่นคงและเส้นทางธรรมชาติบ้านบ่อญี่ปุ่นก่อนที่จะเดินทางกลับค่ะ
นะครับในเรื่องของงานมั่นคงนะครับซึ่งเรามีแนวชายแดนติดกับเพื่อนบ้านนะครับโดยเฉพาะจุดตรงนี้ นะครับซึ่งที่เรียกว่าจุดตรวจน้ำเกิก นะซึ่งเป็นถือว่าเป็นจุดสกัดจุดหลัก นะครับมาตั้งแต่ด่านเจดีย์สามองค์นะต้องผ่านตรงนี้นะครับก็มา กำชับการปฏิบัตินะครับนอกจากมาตรการโควิดต่างๆที่เป็นข่าวนะครับก็ จะมาดูความเข้มในเรื่องของการตรวจคนเข้าออกนะครับซึ่งมาวันนี้นะก็มีมาตรการถือว่าใช้ได้นะครับมีการลงทะเบียนคนเข้าคนออกนะครับและมาตรการระยะยืระยะยาวเนี่ยกำลังจะให้พื้นที่นะครับตรวจสอบ ผู้คนที่อยู่นี้ทั้งหมดนะครับลงทะเบียนรวมทั้งรถยานที่เข้ายานพาหนะที่เข้าออกนะเพื่อ ง่ายนะครับแล้วก็ สามารถป้องกันและสกัดกั้นได้ดีนะครับในเรื่องของการที่จะ ลักลอบ นะครับไม่ว่าจะเป็นยาเสพติดนะครับหรือคนต่างด้าว นะครับก็มาให้กำลังใจและมาดู ดูแลความเป็นอยู่เรื่องของเจ้าที่ที่หน่วยร่วมปฏิบัติแล้วก็โดยเฉพาะเจ้าที่ตำรวจ นะครับในขณะเดียวกันวันนี้ก็มาดูในเรื่องของความมั่นคง นะครับที่เป็นข่าวในเรื่องของชายแดนเพื่อนบ้านเราเพื่อนบ้านเรามีปัญหานะครับ ก็มาได้รับฟังข้อมูลของในส่วนของตชด.เองทหารเองก็